ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่กับผมลักกี้นั่นเอง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกมแขนยาวแบบอะไรวะ แขนยาว <laughs> แขนยาว เออสงสัยตีพ่อตีแม่เยอะไปหน่อยครับน้อง เออ ไปไปเลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอ้าโอ้โห แขนยาว แขนยาวมากมาก ทำไมแขนไม่สมกับ เอ้ากระโดดไม่ได้ทุกคน ตัวเนี่ย จุ๊บเออเอ้ยเอ้ย จุ๊บ จุ๊บปี้ เอออ้าว ตามเพื่อนไปติดติด <laughs> ภารกิจเราคือต้องไปถึงร้อยด่านให้ได้อื้อเปื่อ เออเออ ยึบยึบ ง่ายเออ เอ้ย เอางี้เลยดีกว่าทุกคน <laughs> โกงโกงเกียนจัดเกียนจัดเออเกียนจัด เกียนอะเกียน เขาให้เราเดินแต่เราเสือกเอาเราเอามือมาซะงั้นนะ อะไรเนี่ย โอเคโอเคง่ายมากทุกคน เอาเอา อะไรเนี่ย อืมอืมอืมเกือบ อืมอืมเกือบอีกแล้ว โอ้ ต้องไปแบบนี้ท่านผู้ชม อืม อืมอืมอืม อืมโอเค อืมอืมอืม โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหจะทันกระโดดไปไหนเลย โอเคโอเค ไปได้ไปได้ ง่ายมากครับง่าย easy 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 โอ้ easy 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 โอ้อ้าว ไม่ easy ละ ไม่ easy แล้วทุกคน ไม่ easy ละ อืมอืมอืม เฉียดนิดเดียวเดททันที นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำอ่ะ อืมเฉียดเฉียดเมื่อกี้ เออ เออโอ้โหยังไม่เอ้ย เสียวอ่ะเสียวเสียว หืมหืมหืมผ่านผ่านผ่านไหม ขอร้องผ่านผ่านเถอะเออ เออเอออ้าว ตาย ตายตายอีกแล้วเมื่อกี้ ต้องโดดไปใหม่ ฮะ เซียนเซียนเซียน obby เซียน obby ของแท้ จุ๊บ เอออ้าว ไม่ใช่เซียนละเออ <laughs> ไม่ใช่เซียนละพูดเซียนเดินแบบตายละ คือพอได้อยู่นะผ่านผ่านโอเค ผ่านสักที หนีสักกึกกึกกึกเออ เนี่ยอะไรเนี่ย เออ advance จัง advance จังอ่ะ ไปถึงด่านที่ประมาณห้าสิบอะ ไปถึงด่านร้อยหนึ่งอะ คิดนั่นอะ เป้าหมายคือต้องไปให้ถึงร้อยหนึ่ง โอเค หมุนไป หมุนไป หมุนไปโอเค skip ด่านเลยแล้วกันนะ ชิงชุงโอเค เกลียดเล่น <laughs> อันนี้ก็น่าจะยาก เยอะ เยอะ อยาก โอเคชิงชุง <laughs> อืมชิงชุง <laughs> ง่ายดี โอ้ ชิงชุง <laughs> อะไรอะ ห้ามใช้ขาใช้แขนดีกว่าอะไรวะ เออ อ๋อวันนี้เพื่อนทำใช้ห้ามใช้ตัวมากกว่าอันนั้น เออจุบจุบ อือหือ ก็จะบูปือ อันนี้ง่าย easy easy ไม่ต้องเติมตังโอซี easy ไม่ต้องเติมตังแล้ว easy อันนี้พื้นน้ำแข็ง โอเค ไปต่อ ฮึบ ปึ๊บ อะจึบ อะจึบ อะจึบจึบ โอเคไปต่อไปเออ skip wave ไปเลย สองต่อ <laughs> โปรจัด เออนี่ใช้แขนนี่นะ อ้าว skip wave ไป ลองดู เขามีไว้ให้แขนใช้ อันนี้เราใช้ขาไปเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตกดิ ฮึบ อือยาก skip ไปเลย นี่ไง ฮ่าฮ่าทำอะไรไม่ได้หรอก จิบ เออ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 ผ่านเฉย ผ่านแบบงงๆ ไม่รู้ว่าผ่านได้ยังไง เฮ้อ โอเค โอ้ย เอ้ย พอขึ้นดีเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปเลยไป skip ไป ง่ายดิ อืม ชึบ ชึบจื้อ skip นี่อะอะไรก็ใช้ Robux อะ ไม่ได้ Robux ครับน้อง Robux บัก อะไรเนี่ย ถลายเหรอ อ๋อบล็อกนั่ง คิดว่าบล็อกเด้ง เออปึ๊บเอาเอาเอา skip ไปเลย skip skip ไม่ได้ว่ะ Robux หมด ใช้ Robux มากเกินพอ โอ้โห โอ้เออเออเออโอเคผ่านเอง โอ้โห อือ โอ้ อืม โอ้โห มันจะไปยังไงนี่ ไปยังไง มันจะไปยังไง โอ้ my god โอ้รู้ละนึกโอ้ มันเบรกไม่ได้เลย เบรกยังไงอะเอ้ย โอเค โอ้ ต้องกระโดดสินะ กระโดด กระโดดเพื่อเบรก กระโดดเพื่อเบรก ชึบ ชึบ โอเค เหมือนถอยหลังรถสิบล้อตอนเนี้ย โอ้ย กดดัน มันกดดันสุดๆ กดดันมากๆ อ้าว ไม่ทันทำอะไรเลย เต้นให้กำลังใจตัวเองได้หรือเปล่า แบบนี้เต้นได้ปะเนี่ย เต้นไม่ได้ ถ้าเต้นได้เสียแปลกเนี่ย โอ้ มันจะผ่านเมื่อไหร่เนี่ย ไหวอย่าให้ Robux Robux โอ้ยเย้ยเย้ย อืม Robux จะแก้ปัญหาน้อง เออ โอเคกลายเป็นเศษเสี้ยวอ่ะ หรือบอกนะว่าเราจะมาได้แค่สามสิบอ่ะ ไม่เอา ยิ้ม เราต้องไปได้ถึงอย่างน้อยห้าสิบก็ดีอ่ะตั้งแต่เมื่อไหร่ดี โอเคผ่านผ่านโอเค โอ้ยข้างหน้านี่มันอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเจอแต่ละอย่าง ยากเย็นเข็นใจมากๆโอเคช่างแม่งละกระโดดไปเลยอะแขนไม่ต้องใช้ โอเคกูเงียบเลย ขาก็เหยียบไม่ได้ <laughs> โอ้ ไอ จะไปยังไง นั่นนะกูจะไปยังไง ไปได้ยังไง เออแอดวานแอด เออ จะไปยังไง What why to why เออโอ้โหมันทำไมพอดีเป๊ะอย่างนั้นวะ โอเค โอ้ โห ร้องไห้ได้ไหม ไม่เป็นไรมันใกล้ความฝันแล้วจะห้าสิบเวฟแล้วเอาห้าสิบแล้วกันนะ อีกคำพูดน้อยหน่อยไม่เป็นไร ร้อยหนึ่งอะไม่น่าถึงอะสภาพอะ น่าจะตายก่อนอะ อืมอืม ยากเกิน โอ้โอ้ อย่าอย่าพี่อย่าอย่าอย่าโอ้ยเสียดเฉียด นี่อะไรเนี่ย ฮะโอ้ไม่ก็ล่องหนอีก ยังไงมันต้องทำยังไงแขนไปได้ครับโอเค เคเคเค เออเอ้าอะไร นี่คือล่องหนของมันเหรอ นี่คือล่องหนของมันใช่ไหมมันทำอะไรได้เนี่ย ทำอะไรได้มันทำมันทำให้ตายได้ไงเอาได้ ตายตลอดเลย เฮ้ยมันไม่มันไม่มันค่อยๆสโลว์ลงเหรอ อ๋อเมื่อกี้มันสโลว์ โอเคค่อยไปดีกว่านะไม่อยากตาย ชึบโอเค อืมไปแล้วก็ไปต่อนะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเคผ่านยังพอง่าย เออ โอเคสบายสบายครับยังเป็นบล็อกนี้นะสบายมาก ขอบคุณที่ไม่ใช่บล็อกเลเซอร์ หึ นี่อะไรทำอะไรได้ อ๋อ โอเคโอเคโอเคง่ายมากครับ อ้าว ง่ายสุดๆง่ายมากๆชึบเจอจะไปยังไงวะเนี่ย เอ้ยแต่ยังพอเหยียบได้ไงเออ เออ ว่าถึงจุดพีคก็ไหลเวน เออเอาดี โอ้ อืมหืมเหยียบไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรฉุดดึง โอ้โห เด้งทำไม พี่ไม่ใช่หมูเด้ง พี่อย่าเด้งดี โอเค ไปสภาพนี้ได้อยู่ ปึ๊บ โอเคผ่านแล้ว ตกตรงนี้ร้องไห้เป็นภาษาสเปนเลย ทึบ อย่าตายนะเฮ้ย มาขนาดนี้แล้วอ่ะ ปึ๊บเออ สกมารู ร้องไห้สปาสเปนนี่ ร้องไห้สปะสเปะมากกว่า อืมอืม เย้ย เอ้ยคงเออเฮ้อ จำไว้จำไว้เลเซอร์มึงจำไว้ ทำให้กูเป็นอย่างนี้มึงทำให้กูขายขี้หน้า โอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้ว กึกกึกกึก กึกกึก กึก กึกงึกงึกโอเคอ้าวเห็นเพื่อนตรงนี้ด้วย โอ้โห ทำไมมันเหมือนทำไมถึงทำกับกูได้เนี่ย มาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรที่นี่สุ่มดวงอยู่ดีๆแล้วบล็อกมันหายไปไหน จะไปยังไงถ้าบล็อกหายอ่ะ มาทำอะไรที่นี่สุ่มดวงอยู่ดีๆก็ลัคกี้ต้องสุ่มดวงใช่ไหมสุ่มโชค เปิดกาชาอยู่ดีๆมาทำอะไรที่นี่ ไม่มีใครขอเราไปดีกว่า <laughs> ไม่ได้ อุ้ย ลืมมาเลื่อนได้ ไอคิดว่าบล็อกนั้นจะเลื่อนด้วยอ่ะ ไม่นะ ตายอีกแล้วอ่ะ อู้ ตายตลอดเลย โอ้ my god อีกแค่ห้าห้าด่านเท่านั้นผมจะหลุดจากที่นี่แล้ว เฮ้อเฮ้อ เอ๊ะ อะไรวะนั่นน่ะ โอเค กูดูแล้วต้องกู get แล้วต้องทำยังไง get แล้ว get แล้ว กู get แล้ว get แล้วโว้ยเปิด ulti ได้ไหม ulti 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 อันตูด ulti อันตูดโอ้โหมึงทำอะไรแบบนี้ไม่ดีไม่ดีไม่งามไม่งาม ไม่งามไม่ดีไม่งาม แล้วกูจะไปยังไง ฮะ กูจะไปยังไง ไปยังไงอะ ฮะ มันไปยังไง Why Why What are you doing What โหดเลย อ้าว คามุยได้ไหม คนดูแม่งก็ลดระยะทางให้กูแล้วนะครับ ถ้ากูยังคามุยอีกก็ไม่ไม่ดีแล้วล่ะ โอเค แทนที่มึงจะเอาเลเซอร์ล่องหนมึงเอากลับทำให้บล็อกล่องหนโง่ปะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะนี่ทำอะไรได้ โอเค อ้าว ตายตลอด โอ้โห อะไรเนี่ยมันคืออะไร โอ้โห เด้งออกด้วย มันคือบล็อกอะไรกันแน่ ฮะ มันคือบล็อกอะไร คือบล็อกอะไรนี่ มันคือบล็อกอะไร มันคือบล็อกอะไร มันคืออะไร มันคืออะไร โอ้โหโอ้ โหโอ้โห ถึงที่ห้าสิบด้านกูก็ไปแล้ว เย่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 กูไม่เอาแล้ว กูไม่อยากอยู่แล้ว ที่นี่มันโหดร้าย โหดร้ายจริงด้วย มันโหดร้ายเกินไป มันไม่ดี มันน่าจะตายบ่อยไกลกูตัดไปอยู่ตรงนั้นเลย โอเค ตัดได้เลย กูอยากไปอยู่ตรงนั้น เป็นไงล่ะทุกคน ผมใช้พลังวาร์ปมา ไม่ใช่แหละกูตัดต่อ <laughs> โอ้อ้าว โอ้โห ตายอีกแล้ว โอ้ my god ตายบ่อยจริงๆ ไม่ถึงด้วย แล้วกูจะไปยังไง โอเค กูรู้แล้ว เก็ตแล้ว กูจะต้องไปยังไง โอเค สวย โอเคมาแล้ว กูมาทำอะไรที่นี่ กูเปิดกาชาไข่อยู่ดีๆ อืมอือหือตายหมดเลย แล้วกูจะไปยังไง ซูม ซูมออก โอเค ไปทางนี้นี่เองนะ โอ้อ้าว เด้งทำไม ใครบอกให้เป็นหมูเด้ง เออ ใครบอกให้มึงล่วงไปสองอันเนี่ย อะไรวะ ทำไมเป็นหมูเด้งยังเลย ทำไมมันเด้งจังเลยเนี่ย เกาะไม่ได้หรือ โอเคผ่านผ่านผ่าน โอ้โอ้ เป็นไงทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขโมยด้วยเหรอเท่ขโมย